ตำนานเทพปกรณัมกรีก กำเนิดเทพและมหาเทพแห่งโอลิมปัส เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นนานแสนนานมาแล้ว ก่อนที่โลกจะมีรูปร่างอย่างที่เราเห็น เดิมทีนั้นมีเพียงความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุดที่เรียกว่า เคออส เคออส ให้กำเนิดเทพองค์แรกๆขึ้นมานั่นคือไกอาเทพีแห่งผืนโลกอันกว้างใหญ่และยูเรนัสเทพแห่งท้องฟ้าอันไพศาล ไกอาและยูเรนัสได้ครองคู่กันและให้กำเนิดบุตรมากมายทั้งยักษ์ตาเดียวไซคลอปยักษ์ร้อยมือห้าสิบหัวเฮกาตอนไคเรสและที่สำคัญที่สุดคือเหล่าเทพไททันผู้ทรงพลังมหึมาและเป็นอมตะ แต่ยูเรนัสเป็นเทพที่โหดร้ายและหวาดระแวง กลัวว่าบุตรของตนจะโค่นอำนาจจึงจับไซคลอปและเฮกาตอนไคเรสขังไว้ในส่วนลึกที่สุดของโลกที่เรียกว่าทาทารัสด้วยความโกรธแค้นไกอาจึงร่วมมือกับบุตรคนสุดท้องในบรรดาไททันนั่นคือโครนัส โครนัสผู้เก่งกาจและทะเยอทะยานได้ใช้เคียวโค่นล้มยูเรนัสผู้เป็นบิดาลงและขึ้นเป็นผู้นำของเหล่าเทพไททันแทน การกำเนิดของซุสและสงครามไททัน โครนัสปกครองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างยิ่งใหญ่แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกเขากลัวว่าลูกของตัวเองจะทำแบบเดียวกับที่เขาทำกับพ่อจึงกลืนกินลูกๆทุกคนที่เกิดมาจากภรรยาของเขาเรียเข้าไปในท้องทันทีที่พวกเขาถือกำเนิดไม่ว่าจะเป็นเฮเดส โพไซดอน เฮรา เดเมเทอร์ หรือเฮสเทีย เรียเสียใจมากนางไม่อยากให้ลูกคนสุดท้ายต้องประสบชะตากรรมเดียวกันจึงขอความช่วยเหลือจากไกอาผู้เป็นมารดาเมื่อลูกคนสุดท้ายถือกำเนิดขึ้น นั่นคือซุสเรียจึงนำหินห่อผ้ามาให้โครนัสกลืนกินแทนส่วนซุสน้อยก็ถูกนำไปซ่อนและเลี้ยงดูอย่างลับๆบนเกาะครีต เมื่อซุสเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปงามและเปี่ยมด้วยพละกำลังเขากลับมาทวงบัลลังก์คืนจากโครนัสผู้เป็นบิดาซุสทำให้โครนัสสำรอกพี่น้องของเขาที่ถูกกลืนกินไปออกมาพวกเทพหนุ่มสาวเหล่านี้จึงร่วมมือกับซุสประกาศสงครามกับโครนัสและเหล่าไททัน นี่คือสงครามไททันที่กินเวลานานนับสิบปีเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างเหล่าเทพผู้เยาว์วัยนำโดยซุสกับเหล่าไททันผู้แข็งแกร่งนำโดยโครนัสในที่สุดซุสและพี่น้องของเขาก็ได้รับชัยชนะด้วยความช่วยเหลือของไซคลอปและเฮกาตอนไคเรสที่ได้รับการปลดปล่อยออกมา เหล่ามหาเทพแห่งโอลิมปัสหลังสงครามซุสและพี่น้องของเขาได้จับเหล่าไททันที่พ่ายแพ้ไปจองจำในทาทารัสและแบ่งการปกครองโลกกัน ซุสได้เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดปกครองท้องฟ้าสายฟ้าและกษัตริย์แห่งทวยเทพทั้งมวลโดยมีบัลลังก์อยู่บนยอดเขาโอลิมปัสอันสูงตระหง่าน โพไซดอนได้ปกครองท้องทะเลทั้งหมดรวมถึงแผ่นดินไหวและม้า เฮเดส ได้ปกครองโลกบาดาลและอาณาจักรแห่งความตาย ส่วนเทพีองค์อื่นๆ ก็มีบทบาทสำคัญ เฮรา ชายาของซุสและเทพีแห่งการแต่งงานและการคลอดบุตร เดเมเทอร์ เทพีแห่งการเกษตรและพืชพันธุ์ธัญญาหาร เฮสเทีย เทพีแห่งเตาไฟและบ้านเรือน และจากรุ่นของซุสก็ได้กำเนิดเทพองค์อื่นๆ อีกมากมาย เช่น อพอลโล อาร์เทมิส อาธีนา เฮอร์มิส แอโฟรไดต์ และแอเรส ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันเป็น สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัส ผู้ปกครองโลกและชะตากรรมของมนุษย์